อย่าหวังอะไรจากสิ่งที่ไม่ได้ลงมือทำ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณแม่มาแชร์ค่ะ มาทักทายกันคือเก่ากับวลีเด็ดของอีหล่าอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ มื้อนี้คุณแม่สิมาอัปเดตคิวงานของวงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ให้พี่ให้น้องได้รับทราบกันค่ะ เป็นคิวงานของเดือนเมษายนนี้เองนะคะ ก่อนที่สิไปอัปเดตคิวงานของเดือนเมษายน ขอทบทวนคิวงานของเดือนมีนาคมที่เหลือให้ได้รับทราบกันค่ะ ว่ามีไสแน่ อำเภอใด จังหวัดใดแน่ พี่น้องทุกท่านสิได้รอให้กำลังใจลูกๆ กันค่ะ คิวงานที่เหลือของเดือนมีนาคม วันที่ 21 อยู่ที่บ้านแวง ตำบลหนองแวง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดอย่าลืมอย่าพลาดนะคะ คิวงานวันที่ 22 อยู่ที่ร้านชุติมา บ้านทองหลาง ตำบลทองหลาง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้เป็นงานแต่งนะคะ บ่แน่ใจว่าไปเต็มวงกันหรือบ่ มีเอฟซีแฟนคลับถามมาคือกันนะคะ คุณแม่เองก็บ่แน่ใจนะคะ เป็นงานแต่งจะเต็มวงหรือบ่เต็มวง อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ เอฟซีแฟนคลับก็รอเบิ่งรอติดตามกันแล้วกันนะคะ ส่วนวันที่ 23 คิวงานอยู่ที่วัดศรีสว่างบรมสุข บ้านคำศรี ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 24 อยู่ที่บ้านเรือ ตำบลกุดยม อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 25 อยู่ที่บ้านหนองฮาง ตำบลเชียงพิณ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี คิวงานวันที่ 26 อยู่ที่ร้านภาคภูมิโลหกิจ บ้านงิ้วพัฒนา ตำบลโนนสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ คิวงานวันที่ 27 อยู่ที่ร้านสุนทรการค้า บ้านหนองห้าง ตำบลหนองแวงข่วง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด คิวงานวันที่ 28 อยู่ที่บ้านท่าศิลา ตำบลท่าศิลา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร 29 ถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงคิวงานว่างค่ะ 30 คิวงานอยู่ที่โรงเรียนหนองบัวทอง บ้านโคกเพชร ตำบลพรสำราญ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 31 คิวงานอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลขะยูง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ อันนี้เป็นคิวงานที่เหลือของเดือนมีนาคม เฮามาต่อคิวงานของเดือนเมษายนกันเลยค่ะ คิวงานวันที่ 1 เมษายน อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อวังกูด อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ส่วนวันที่ 2 เป็นช่วงเดินทางออนทัวร์ กทม. นะคะ วันที่ 3 คิวงานอยู่ที่ปากทางเขาตาโล่ พัทยาใต้ค่ะ คิวงานวันที่ 4 ออนทัวร์ กทม. คือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิลงสถานที่ใดนะคะ ส่วนคิวงานวันที่ 5 อยู่ที่ปากทางบ้านเก่าพานทอง ชลบุรีนะคะ ส่วนวันที่ 6 อยู่ข้างปั๊มคาลเท็กซ์นะคะ บ่แน่ใจว่าตรงใดของ กทม. พี่น้องก็รอติดตามทางเพจหมอลำเสียงวิหคก็แล้วกันค่ะ วันที่ 7 อยู่ที่วัดบ้านชุมแสง ตำบลไทยสามัคคี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คิวงานวันที่ 8 อยู่ที่งานมหาสงกรานต์ อาหารดนตรี อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนคิวงานวันที่ 9 อยู่ที่วัดเวฬุวันวราราม บ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิค่ะ คิวงานวันที่ 10 อยู่ที่บ้านโคกสว่าง ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นนะคะ ส่วนคิวงานวันที่ 11 อยู่ที่วัดชมพูวนาวาส บ้านสามแยกสีชมพู ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬค่ะ คิวงานวันที่ 12 อยู่ที่บ้านมะเกลือ ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิค่ะ คิวงานวันที่ 13 อยู่ที่วัดปัจฉิมานุการาม บ้านหนองงูเหลือม ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิสองคิวงานนะคะ ติดกันเนาะ ส่วนวันที่ 14 อยู่ที่วัดสมศรี บ้านโนนแต้ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ และก็มาช่วงฉลองเทศกาลสงกรานต์นะคะ คิวงานของเพิ่นวันที่ 15 อยู่ที่บ้านโจดหนองแก ตำบลโจดหนองแก อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ คิวงานวันที่ 16 อยู่ที่ศูนย์พัฒนาหมู่บ้านนาดี หมู่ 8 ตำบลนาดี อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ส่วนคิวงานวันที่ 17 งดรับงานนะคะ จัดวันไหลเสียงวิหคว่าซั่นค่ะ วันที่ 18 งานวันไหลรถแห่เสียงวิหค และคอนเสิร์ตตั๊กแตนชลดา อันนี้ก็น่าสิเป็นการฉลองเทศกาลสงกรานต์ของทีมงานเสียงวิหคนะคะพี่น้อง อยู่ที่บ้านค้อคำ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีนั่นแหละค่ะ ส่วนคิวงานวันที่ 19 หลังจากฉลองเทศกาลสงกรานต์แล้ว คิวงานของเพิ่นอยู่ที่วัดนากลาง บ้านนากลาง ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เดินทางไกลแล้วนะคะ หลังจากฉลองเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ส่วนวันที่ 20 คิวงานของเสียงวิหคอยู่ที่บ้านห้วยใหญ่ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ 21 ว่างรับงาน 22 ว่างรับงาน 23 ว่างรับงานนะคะ ส่วน 24 บุญบั้งไฟบ้านหนองชาด อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร 25 ว่างรับงานค่ะ ส่วน 26 คิวงานของเพิ่นอยู่ที่โรงเรียนบ้านเมียดขาว ตำบลม่วง อำเภอมหาชัย จังหวัดยโสธรนะคะ 27 ว่างรับงานค่ะ ส่วน 28 ถึง 30 ทริปพิเศษเสียงวิหคว่าซั่นค่ะ ถ่ายทำและท่องเที่ยว สปป.ลาว ว่าซั่นนะคะพี่น้อง เพิ่นก็น่าสิไปเที่ยวไปรีแลกซ์ หรือว่าไปถ่ายทำงานของเพิ่นก็เป็นได้เนาะค่ะ ก็รอติดตามกันแล้วกันสำหรับ FC แฟนคลับทุกท่าน คิวงานที่ว่างตามที่แอดได้แจ้งไป พี่น้อง FC ท่านใดที่มีความประสงค์อยากนำทีมงานเสียงวิหคไปร่วมเฉลิมฉลองก็ติดต่อกันได้นะคะ คิวงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้คือกันนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ รอติดตามจากทางเพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรได้ตลอดเลยนะคะ และเพิ่นก็สิมีแจ้งคิวงานในทุกๆมื้อเลยกับการที่สิไปแสดงอยู่สถานที่ต่างๆนะคะ พี่น้องก็ติดตามได้ทางเพจหมอลำเสียงวิหค สิเป็นการแน่นอนที่สุดค่ะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตคิวงานของวงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ให้พี่ให้น้องได้รับทราบกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามากดซับสไครบ์ให้ทางช่องคุณแม่มาแชร์นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้มีความสุขสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ